สวัสดีเพื่อนๆที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปดวงรายวันนะครับดวงรายวันของคุณจะเป็นอย่างไรผมจะตอบให้ในคลิปนี้นะครับโดยที่ผมมีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกเนี่ยสใบนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าถูกใจใบไหนจาก1ใน4ใบนี้นะครับหลังจากที่เลือกเสร็จแล้วผมจะมาทํานายดวงชะตาให้ครับให้เวลา5วินาทีในการเลือกครับเริ่มครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับวันนี้ได้ไพ่แดาบนะครับวันนี้คนที่เลือกใบที่1อาจจะมีอาการปวดหัวจากการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่ามีอาการง่วงมีความไม่สดชื่นของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะเตือนคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้ว่าให้พยายามระมัดระวังความผิดพลาดจากการทํางานของเราที่อาจจะไม่ตั้งใจอ่ะแต่ว่าเราสมาธิเราไม่ดีพอ จนกลายเป็นเรื่องที่ทําให้ถูกกาหนิดังทั้ทงที่เราเคยทําดีมาตลอดนะแต่พลาดแค่ครั้งเดียวแล้วเหมือนโดนต่อว่าแบบจนจมดินเลยนะครับภายใบนี้เนี่ยเป็นไปได้ที่ว่าบรรยากาศต่างๆในสถานที่ที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันไม่น่าอยู่มันมีความกดดันมันมีอารมณ์แบบเออแบบมาคุอยู่ะนะหรือส่วนเรื่องของการเงินนะครับคนที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับ ระวังนะครับถูกทวงหนี้โดยการทําให้อับอายในวันนี้นะนะครับถ้ามีอะไรเนี่ยพยายามเจราจาพยายามคุยกับเขาก่อนเลยนะครับสาหรับเพื่อนๆที่เลือกพไพ่ใบที่2วันนี้ได้ไพ่1เหรียญครับไพ่หนึ่งเหรียญวัน,นนี้เด่นในเรื่องของโอกาสเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะหยิบจับอะไรคนที่เลือกพไพ่ใบนี้วันนี้หยิบจับแล้วจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ชี้ช่องเปิดโอกาสให้คุณนะครับเพียงแค่คุณแบบ พูดสักหน่อยขอร้องขอความช่วยเหลือสักหน่อยหรือว่าบอกตัวเองสักหน่อยว่าต้องการอะไรเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าหยิบยื่นโอกาสให้นะครับโดยเฉพาะน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่สูงวัยกว่ามีโอกาสที่จะทําให้เขาเรียกว่าให้ผลประโยชน์ โชคลาภกับคุณนะครับหรือว่าแนะนําสิ่งดีๆต่างๆให้คุณนะครับรวมไปถึงว่าวันนี้คุณมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของถูกใจนะครับข่าวดีเรื่องของโบนัสก็ได้หรือว่าเงินพิเศษจะเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่ามีคนเลี้ยงอาหารดีๆหรูๆหรูๆมื้อใหญ่ด้วยก็ได้วันนี้นะครับลิ้มพันจะไปหน่อยขอภัยสําหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่3เอาวันนี้ได้ไพ่เลขเจ็ดเหมือนกันได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ เจ็เหรียญวันนี้คนที่เลือกไปที่3บอกเลยครับว่าใครที่เริ่มลงมือทําอะไรก็แล้วแต่ลงทุนลงแรงกับกิจ,จกรับอะไรบางอย่างไปแล้วมาสักพักนึงเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้จะมีข่าวดีเข้ามามีเรื่องให้น่ายินดีนะครับมีเรื่องที่ชวนยิ้มได้นะครับหรือว่าโปรเจกต์ที่คุณเริ่มทําไว้เนี่ยมันเริ่มเห็นผลเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละนับว่าเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ใช่วันที่คุณแบบเป็นวันดีๆอยู่เฉยๆสบายๆนะแต่อาจจะเป็นวันทํางานอีกวันหนึ่งแต่หลายๆอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นใจทีเดียวที่ทําให้ประสบความสําเร็จนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเพือนโรมง,งานหรือว่าบริวารต่างๆเนี่ยต่างคนก็ต่างรู้หน้าที่นะครับหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยความเต็มใจนะครับวันนี้สิ่งที่ต้องบอกกันเลยคือเด่นเรื่องใน,ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจา,าการประสานง,งานมากนะครับหรือมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลคนไกล รือได้อวดเรื่องราวดีๆของเราเนี่ยลงในโซเชียลด้วยก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ไปที่4วันนี้ได้ไพ่เอาโห t เดอะสตาค้นคว้าฟ้าดาวนะครับวันนี้เด่นในแง่ของสุขภาพก่อนเลยใครที่เจ็บที่ป่วยมาก่อนหน้านี้นะครับลามีโอกาสที่ จะปรับเปลี่ยนเข้ามาในทิศทางที่ดีขึ้นร่างกายเริ่มฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองได้นะครับแม้แต่คนที่เป็นแบบเจ็บป่วยเรื่องหัวจิตหัวใจเรื่องโรคความคิดโรคความเครียดวันนี้ผมก็มองว่าสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยน่าจะเริ่มสดใสามากขึ้นแล้วนะครับหรือแล้วก็เริ่มที่จะเยียวยาตัวเองได้แล้วมองอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยได้เริ่มสดใสมีความหวังมากขึ้นแล้วเห็นทางออก เห็นทางแก้ปัญหาได้แล้วนะครับในเรื่องของก้าที่การงานนะครับหรือว่าการเรียนก็ตามวันนี้ต้องบอกว่าเป็นไปนได้ด้วยดีนะครับอาจจะมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการงานเข้ามาด้วยเป็นเรื่องที่เราคาดหวังไว้แล้วหรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบโอ้โหข่าวนี้มาปุ๊บเราตั้งตารอเลยแบว่ามันต้องเป็นอย่างนี้สิมันต้องใช่อย่างนี้สิเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ดีๆแบบนี้เข้ามานะครับแต่ถ้าถามเรื่องของเงินทอง วันนี้ยังเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ครับหมดไปกับของกินของใช้เครื่องประดับตกแต่งอะไรต่างๆพวกนี้โซนๆนี้นะตกแต่งบ้านก็ได้ตกแต่งรถก็ได้นะครับหรือว่าตกแต่งร่างกายของเราเองก็ได้เนี่ยจะหมดไปกับเรื่องพวกนี้นะครับนี่คือดวงในวันนี้ของเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมกันและถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวนะครับอยากจะให้ติดต่อไปที่ f c e b o o k Fanpage หมอมิ้นท์พายุพีพยากรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ